ลุกมาแล้วมันง่ายดีแต่งตัวเพราะเราตื่นสายไงเราก็ไม่อยากพับผ้าห่มละวิธีการคือทำยังไงก็เริ่มต้นวันนี้วันแรกในการพับผ้าห่มพับทุกวันทุกวันทุกวันต่อเนื่องไป15วันเดี๋ยว16 17มึงจะพับไปต่อเนื่องแล้วทีนี้แล้วอย่าเลิกพับนะทีเนี้ยตอนแรกเวลาทำมันจะฝืนแต่เวลาทำผ่านไป10วัน20วันมันจะไม่ฝืนละมันจะเปลี่ยนไปละความเคยชินเมื่อเป็นความเคยชินในการทำสิ่งนั้นมันจะเริ่มไม่เหนื่อยล้าละแต่อย่าขี้เกียจทำนะเพราะถ้าหยุดทำเมื่อไหร่ทีนี้จะหยุดยาวอีกแล้วมันจะกลับมาขี้เกียจเหมือนเดิมเมื่อขยันแล้วเนี่ยให้ขยันต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่าหยุดขยันถ้าหยุดเมื่อไหร่ความขี้เกียจจะครอบงำเต็มตัวทีนี้จะดึงความขยันกลับมาอีกเนี่ยจะดึงยากแล้วเพราะฉะนั้นเวลาไปแล้วไปต่อเนื่องไปต่อเนื่องรักษาระเบียบวินัยไว้ให้ได้เพราะสุดท้ายเรากลับมาแก้ไขสันดานขี้เกียจของตัวเองคืออะไรทำให้เกิดความเคยชินจนนอนเนื่องในสันดานของตนเองทำให้ชิน มันฝืนขี้เกียจอ่านหนังสือต้องฝืนอ่านหนังสือแรกๆอาจารย์ขี้เกียจอ่านหนังสือไม่ชอบ ตอนหลังมาก็เลยฝืนอดทนอ่านไปมันจำเป็นต้องอ่านถ้าไม่งานไม่อ่านมันไม่มีความรู้สอนตัวเองเฮ้ยถ้าเราไม่อ่านมันจะไม่มีความรู้ในการไปสอบถ้าเราตั้งใจในการสอบเป้าหมายเรามีต้องสอบให้ได้มันก็จะมีความฮึดขึ้นมาดังนั้นทุกครั้งที่เกิดความขี้เกียจเราต้องมองถึงเป้าหมายก่อนมึงอยากสอบติดไม่ใช่เหรอถ้ามึงจะสอบติดมึงต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอนกับตัวเองบอกกับตัวเองน่ะถ้ามึงไม่อ่านหนังสือมึงสอบไม่ได้นะไม่ต้องไปแข่งกับใคร มึงอยากทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จใช่ไหมใช่ถ้ามึงอยากทำเป้าหมายสำเร็จทางเดียวที่มึงจะทำได้มึงตั้งใจอ่านหนังสือมึงต้องมีเวลาให้กับตัวเองมึงต้องขยันขันแข็งมึงต้องสู้ดิวะมึงจะไม่สู้ได้ยังไงวะมึงต้องเอาให้ได้ดิวะมึงตั้งใจแล้วมึงเสียเงินแล้วพ่อแม่เสียเงินแล้วมึงจะเอาความภูมิใจนี้ไปฝากตัวเองมึงจะเอาความภูมิใจนี้ไปฝากพ่อแม่มึงจะเอาความภูมิใจนี้ไปประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตต่อไปเฮ้ยมึงต้องขยันดิวะสอนตัวเองอย่างเงี้ยบอกตัวเองให้มันฮึดกลับขึ้นมาพอเวลามันฮึดขึ้นมาทีนี้แหละก็ตั้งใจอ่านหนังสือต่อไปเดี๋ยวสักพักมันก็จะขี้เกียจอีกขี้เกียจอีกทำยังไงอีกฮึดใหม่ทำแบบเนี้ยซ้ำๆจนเกิดความเคยชินเคยชินให้มันนอนได้ในสันดานสุดท้ายแล้วเราจะตั้งใจทำเองเพราะค่อยๆฝึกมันต้องฝึกฝนพยายามอยู่กับคนขยันอย่าไปอยู่กับคนขี้เกียจเพราะฉะนั้นถ้าอีเพื่อนเราประเภทที่ขี้เกียจอย่าไปอยู่กับมันเยอะถอยๆออกมาหน่อยหาคนขยันขยันไปอยู่กับเขาไปเกาะกลุ่มกับเขาอย่าไปเฮทะโลกับไอ้พวกที่ชอบไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยพยายามไปอยู่กับคนที่ชอบอ่านหนังสือขยันหนังสือมันจะพาเราอ่านด้วย ไม่ได้ตอบคำถามเฉพาะคนนี้คนเดียวตอบคำถามกับทุกคนที่ติดปัญหาเรื่องนี้พระเจ้าบอกว่าอย่าไปคบคนพาลให้คบบัณฑิตถ้าเราคบคนพาลเราจะพาลแบบเดียวกับคนพาล เป็นนิสัยเดียวกับบัณฑิตคบคนแบบไหนย่อมเป็นคนแบบนั้นแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นพยายามคบคนที่เราต้องการจะเป็นแบบไหนไปหาคนแบบนั้นเพื่อคบหาเราอยากหาคนอยากเป็นคนขยันไปคบคนขยันอยากเป็นคนขี้เกียจก็ไปคบกับคนขี้เกียจอยากเป็นคนแบบไหนคบคนกับแบบนั้นเรียกว่ากัลยาณมิตรเรามีกัลยาณมิตรที่ดีคือ